Happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Oh. <laughs> Up in the music and rock your body, rock. Rock that body. Come on, come on, rock that body. Rock that body.

ขอบคุณคุย่าายท่าม่จังหวัดกาญจนบุรีโอ้โหท่าม่วงเลยอรอันนี้ของขัญประจำตระกูลนะคะของกัอยูอ๋อขอบคุณจ้แล้วหนูจะบอกอะไรคุณย่าเมื่อเนี้ที่หนูบอกว่าหนูจะบอกคุณย่าวันนี้คบใช่หนูจะหนูจะบอกคุณย่าก่อนแรกก็คือหนูจะให้คุณย่าสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวที่สาัคือต้องถ่ายตอกหนูด้วยแล้วกอบคุคุณย่าีดมาค่ะโอ รับผมอันนี้ก็จะเป็นของขวัญที่คุณพ่อให้ผมนะคบผมต่ผมไม่ได้ถ่ายนะของขวัญของล,ลูกฟุตบอลนะคบผมมันเป็นลูกฟุตบอลที่มีลายเซ็นของทุกคนในสโมสรในลิเวอร์พูลนะคบผมลงไปในลูกบอลนี้นะคบผมโอเคขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ deep death.